ดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาสาธิตสิพามา เบิ่งราคางัวเด้อพี่น้องเด้อราคางัวราคาควายพี่น้องทั้งตลาดตลาดนะสา
ตลาดบ้านน้ำเมืองครับ
อ่าสวัสดีพี่น้องเขาก่อน
อ่าสวัสดีครับผมมาหน่อยครับ
อ่า
ผมไม่สาธิตาสมครับเด้อ
เอาแห้งเด้บ่ได้ยินเสียงเด้
มือหนึ่งก็ว่าที่ว่า ถ้า พ่อแม่น้องมา
อ่า
มาส่ง
ส้ม
ตลาดกล้วยครับซื้อวัวครับ
ส้มราคาควายงัวบ่โอ้
ครับ
เทิมทั้งส้มทั้งงัวทั้งควายพร้อม
ครับ
อยู่ไสล่ะสา
อยู่บ้านในเมืองครับ
ตลาดบ้านนาเหมืองน้อยเนาะ
ครับอำ
อำอำ
อำเภออำเภอคน
เออพังโคนจังหวัด
จังหวัดสกลนคร
เพิ่นเปิดทุกมื้อวันหยังล่ะสา
ทุกเมื่อสุขนะครับเด้อ
ทุกมื้อวันศุกร์พี่น้องสาธิตว่า ผู้ใดต้องการจะได้งัวควายเนาะ
ครับ
หลายบ่ล่ะควายมื้อนี้
กระไรครับ
ทั้งงัวทั้งควายเนาะ
ครับ
มีแต่ตัวงามๆพี่น้องฟังนี่ก็หลายนี่ราคาเพิ่น ราคาควายแล้วสาธิตไปถามราคาเพิ่นก่อน ถามหัวหน้าเพิ่นจักบาท ไป ออกทำงานได้ไหมเว้ย
เพิ่น
ฮะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้หก
โอ้ ได้หกหมื่น
งาน
โอ้แม่สาวติ โอ้หกหมื่นพี่น้องของไผล่ะสา ฮะ ของไผ
ของพ่อใหญ่อู้ของพ่อใหญ่อู้นั่นเอาเบอร์โทรได้พ่อใหญ่อู้
เมื่อสา โอ้ บอยสาธิตสัมผัสนะ <laughs> โอ้ยหากินแต่เราไว้สัมผัสบ่จากสัมผัสปรึกษากันไรพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นจะได้หกหมื่นพี่น้องควายแม่สาว เขาซื้อภาษาซ้ำนี่ เขาซื้อเนาะ ควายราคานี่เขาซื้อพี่น้องแต่เก่ามันแพงเนาะ ราคาเป็นแสนพุ่นพี่น้อง นี่พี่น้อง ควายพ่อใหญ่อุทั้งมันสว่างพี่น้อง เพิ่นไปทายไปรอบนึงแล้วเพิ่นเลยบ่อยากให้เบอร์โทรศัพท์เพิ่นขี้คร้านเว้า ไปไปเบิ่งตัวไหม ไปพี่น้องเบิ่งแม่สาว สาวหน่อยว่าเถิกดูว่าแม่น่ะ
มือเมียครับ
ว่าแม่เนาะ จักว่าล่ะสาวเพิ่นว่าเพิ่นคุยกันอยู่เด้ราคา
ครับ ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ ตัวนี้สิบหกห้าร้อยครับ
สิบสิบ สิบหกห้าร้อยพี่น้อง
เข้าใจด้วยสาธิตโลกบ้านจะละเดียวเท่านี้ดี
ราคาสิบหกห้าร้อยเป็นแม่สาวเนาะ
ครับครับแม่สาวครับ
แม่สาวหน่อย ยังบ่ทันได้ขายดอกเนาะ เพิ่นยังโต
ขายแล้วครับ
ละอายกล้อง
ฮะเพิ่นต่อรอง
หันหน้ามาใส่กล้องเนี่ย
เพิ่นหัน
หันไปดูวะดูครับ
เพิ่นต่อรองของไผล่ะของเฮาบ่
ของเพื่อนนั่นแหละครับ
ของเพิ่นเนาะ
เพื่อนละอายกล้อง
เออเพิ่นอายกล้องพี่น้องคนป่าเนาะ
คนคนป่าเป็นนี่นะ
พี่น้อง
เคยรู้จักเทคโนโลยีของเขาดอก
บ่
สิบหกห้าร้อยพี่
สิบหกห้าร้อยพ่อใหญ่เติงซื้อพ่อใหญ่เติง งัวเนื้อเนาะ
อันนั้นงูเนื้อน่ะเศร้าหกห้าร้อยนะ
โอ้ตัวนั้นบ่
ตัวนั้นครับเศร้าหกห้าร้อยนะ
เอามันแม่นบ่ เขาเจ้าคือว่าสามหมื่นพุ่น
สามหมื่นโอ้ขายมื้อนี้แล้ว เออบังเทิกนะเศร้าหกห้าร้อยนะ
ฮะ บ่ เศร้าหกห้าร้อย
ครับ
ตัวแดงๆนั่น
บังเทิกแดงครับ
โอ้เนาะ
ครับ
บ่
เอาเจ้าขาย
แต่ว่าตัวนี้สิบหกเนาะ
ขายสองพัน
มีเบอร์โทรบ่เจ้า
ฮะ
มีเบอร์โทรบ่
โอ้ยผมมีเบอร์โทรแล้วครับ
เพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้อง
บ่มีบ่มีเบอร์โทร
อืม นี่พี่น้องเป็นงัวหัวหูของเฮาเลยเนาะ
ครับ
จักบาทละหัวหน้า
สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าพี่น้องแม่สาวสมไปนี่
ยังครับ
ยังบ่สมพี่น้อง สามสิบห้าเพิ่นว่า แม่สาว ความสูงร้อยสามกว่าเกือบสี่เนาะ
ครับ
ราคานี่ต่อได้บ่
ต่อได้ครับต่อได้
ห้อยหยังละซื้อเฮา
นัดครับ
ห้อยนัดทางใดบ้านเฮา
วลิตครับอยู่วลิต
วาลิดเฮาเอาของอันอยู่เฮือนมาขายหรือเป็นพ่อค้า
ของอยู่เฮือนครับ
โอ้เป็นของของเกษตรกรพี่น้องมาขายเอง เด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ใดมีงัวก็มาขายเองมันจังบ่ได้ผ่านพ่อค้าเนาะเฮามาจะได้ราคาใดก็ห้องเอาโลดเนาะ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ใดล่ะ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
หกสามเจ็ดหนึ่ง
หกสามเจ็ดหนึ่งเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องทางวาริด เป็นโมเมนต์พ่อค้าหรอกพี่น้องกระเทินพ่อค้านั่นล่ะเพราะเป็นเพิ่นเอางัวในคอกมาขายเองพี่น้อง อันขายให้พ่อค้าพ่อค้าเป็นกดเนาะ มาขายเองมันยังได้ก็ได้ราคาเขาเบาเนาะ ผู้ใดมีรถมีเรือก็แก้มาเองพี่น้องมันบ่ได้ขายตลาดนี่ก็แก้ไปตลาดใหม่เจ้าน้องก็ได้ขายเองมันน้องเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจจะได้ไปเลี้ยงก็โทรมาหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อโทรมาต่อเอาพี่น้อง มาพี่น้องมาฟังพี่ ไล่บักไล่พี่น้อง ห้องไผหรือหัวหน้านี่ห้องเฮาบ่นี่ เจ้าของบ่อยู่เนาะ เนาะ โอ้เป็นลูกบักไล่พี่น้อง มาเสื่องมันบ่มันคือออกไล่นี่ ลูกก็ลูกผูพี่น้อง ลูกผู แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ดอก เพิ่นตัวมันเกิดราคานี้แล้วเนาะ ก็ต่อได้อีกได้ราคานี่ เพิ่นหาบ่มีเบอร์โทรพี่น้องบ่มีเบอร์โทร เป็นงัว งัวผูพี่น้องงัวเถิกคืองัวผูเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องทางนี้ อันนี้ของในห้างซิด ของในห้างซิดแม่ลูก แม่ลูก
ต่อรองได้
ลูกลูกเถิก ราคานี่ต่อได้เนาะ
จักบาทละครับ
ภาษาภาษามันรู้จักบาท
แม่ลูก
เออเอาเม็ดลงแหนมันมีดอกโควิดมีแต่งัวมีแต่โคงัวงาม โควิดบ่มีมีแต่โคงาม
ที่มันจะครับ
สี่สิบเจ็ดบ่ไปขอเบอร์โทรมาดู ไป
ขอขอเบอร์โทรน้ำน้ำนะครับ ต้องเป็นเบอร์โทรแล้วแล้ว
ขอเบอร์โทรของสาธิตสาธิตขอเนาะ บอกเบอร์สาธิตนะ โอ้ยพ่อค้าก็บ่อยากให้เบอร์โทรสาธิตนะสาธิต เพิ่นห้องเท่าไหร่กับเมื่อกี้นี่ โอ้สี่หมื่นเจ็ดของในห่างซิดเนาะ ห่างซิดพี่น้อง อันนี้งัวเถิก งัวเถิกแดงพี่น้องราคาเศร้า เศร้าหก งัวเลี้ยงพี่น้อง ไปเบิ่งของในห่างแผงมันไปซะ อู้หาในห่างพุ่น พระเจ้า ซุ่มซุ่มนุ่มกันอยู่ เว้าเว้าเรื่องหยังกันน่ะ
บ่บ่
เออ
ทายกันยังไง
หลวงพ่อหลวงหลวงพ่อแผงบ่เว้าเรื่องหยังได้หลวงพ่อแผง
เขากิน ชิ้นหมูพร้อมกันเบิดอัน พวกก็เข้าตลาดได้
บ่ โอ้
ย่างหน้ากากเบิดผงว่านอยู่ว่าซั่น เขาว่าถนอมไปใส่ถนอมไปใส่โอ้ยบ่ได้ยินข่าวยินข่าว
บ่แม่นมาโฆษณายาดีบ่หลวงพ่อแผง
คนขายอันไว้ <coughs> จักหน่อยได้วันนี้
โอ้ โอ้ได้ขายควายหน่อยเพิ่นเลยกินลิ้นหัวหมูเนาะ
กินหัวหมูตัวลูกชายมันซื้อไปให้กิน
แม่ไข่
แม่ใครแม่ใคร
ใกล้สิไข่เลยเด้เนาะ
ใกล้สิออกแล้ว
ใกล้สิฟักเลยพี่น้อง
เดือนนี้แหละเดือนตุลานี่
ออกเดือนนี้แน่นอนเนาะ
แน่นอนมันบ่ออกเอาขึ้นได้
บ่ออกขึ้นมาเลยพี่น้องหลวงพ่อแผงว่า เอาบ่มันต้องเคยได้ไข่สั่น
น้องบ่ทันใครเด้
เนาะงัวงัวงัวมีลูกมันสิไข่บัดออกเนาะ
ฮอดมือมันสิออก
โอ้เพิ่นว่างัวงัวงัวเคยผ่านลูกแม่เก่านี่นมสิไข่ตอดออกเนาะ บ่คือเนาะบ่คืองัวสาว งัวสาวนี่สิอันนั้นโอ้คิดน้ำเมืองมันออกแล้ว จักบาทราคามัน
สี่สิบสาม
สี่หมื่นสามต่อได้อีก
ต่อได้อีก
มาต่อเอาน้ำหลวงพ่อแผงได้พี่น้องเด้อเบอร์โทร
รอดสามมานี่
เบอร์โทรศูนย์แปดสี่
เอารอดสามมานี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สี่พี่น้อง
ที่ไปนั่งกินเหล้าอยู่
หมายเลข
หมายเลขสี่หลวงพ่อแผงเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านเราบ่เราอยู่หัน สี่หมื่นกว่า
สี่สี่สี่ต่อเอาต่อเอา พี่น้องแม่สาวสาวน้อยเนาะ
แม่สาวน้อยครับ
สาวน้อยแดงๆพี่น้องสูงเท่าไหร่เราความสูงเพิ่น
ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบพี่น้องราคาเพิ่นอยู่
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สามหมื่นพันห้าร้อยเนาะนี่พี่น้องเครื่องดำ เครื่องดำงัวหน่อยงัวสาวพี่น้อง มีลึงแล้วพี่น้องราคาสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยของนายหอยโบเนาะ
ครับผม
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามแปดเจ็ดเจ็ดครับ
สามแปดแปดเจ็ดได้พี่น้องเด้อ
แปดเจ็ดเจ็ด
สามแปดเจ็ดเจ็ดโอ้เจ็ดสองตัวว่ามันแปดสองตัวพี่น้อง
เจ็ดเจ็ด ครับ <laughs>
<laughs> ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อเอาพี่น้องเป็นงัวแดงงัวแดงงัวสาวหน่อยพี่น้องทางวาลิตพี่น้อง
ครับผม
ของในห่างเอ็ด
แต่บ่เป็นเข้า
ตัวแอดเจ้าคือมาสวยแท้แอด
เชือกบ่เป็นเข้า
ของในห้อยแอดพี่น้อง คือมาสวยแต่หัวหน้า โอ้ยบ่ได้ทำท่าบ่ได้ยินเด้หัวหน้าเอ็ด
เอาหน้าด่างห่างรอบอีผู้เอสเอ้ย
หัวเถิก
มันจะมากันกินคนมันทั้งหมดเลยนี่
มีกินแล้วคน
คือมาสวยเถอะหัวหน้า
เอ้า โอ้ยคนนั้น มัน
ยากเนาะ
มีมังเงินมองนอนหลาย
หมองนอนหลายหมอง
แมน
จักบาทละตัวนี้เพิ่น
ลืมตื่น
เท่าไหร่เศร้าเท่าไหร่ บ่ฮอดเนาะห้าพันเนาะ
ห้าพัน แมน
โอ้ให้ห่างให้ห่างแอดพี่น้อง
โอ้ห้าพัน โอ้ยก็แม่นแล้วเนาะผม ถูกจุดทนนี่
ไปแอดบ่มองขายนะถ้าเฮาสิเศร้าต่อหลุดไปให้
นั่นล่ะ อ๋อ
อืม
อ๋อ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 ล่ะ
มองมองรุดหันบ่ขายวางเสียว
หน้ามันเด่น
เอาเอามุงหันบ่ขายเนาะเอาสี่พันห้ารถหันบ่ขายจบ แล้ว มันบ่เบิด
เบิดเบิดเบิดแล้วถูกแอดเบิดแล้ว นี่แหละพี่น้องอันตรายยังว่าแผงมันก็ต่ำๆไหมเออมัดให้มันนอนไปจ้อๆอย่าให้มันลุก
มัดเข้ามามัดคอมันลงมานี่
มัดเข้าไว้
ฝากเขาเมื่อไปยังน้อยเมื่อไกลอยู่บ่น้อง
อย่าเฮ็ดได้บัดเด้อบัดนี่เห็นบ่
มันจะบอก
อันตรายเด้
กิโล
เออ มัดจำๆไว้ อย่าให้มันเต้นลงรถแหม
โอ้เอาเอาสี่พันเอาแล้ว
แผงมันอยากต่ำอยู่
อันนี้นี่
อันตรายพี่น้องเฮ็ดแบบบ่ได้เด้อันตรายย่านรถแล่นไปเต้นลงรถ
รู้เยอะบ่เท่าเท่าเดี๋ยวนี้เลย
อืม
ก็เห็นลูกสาว
เพิ่นเพิ่นให้หลายปานใดแล้วค่ามัน ฮะ
เก้า
เศร้าเท่าไหร่
เท่าสาม
เศร้าสามเขาจะขายเท่าใด
สามเจ็ดร้อย
เศร้าสามเจ็ดร้อยเพิ่นให้ซื้อกันแล้ว
บ่ได้ขายแล้วสามห้า
ซื้อกันแล้วไปนี่
เออ
เรียบร้อยแล้ว
เร็วแล้ว
โอ้ยตู้แอดเราเขาเจ้าญาติญาติ
อุ้ยของถือมาเนาะเขาเจ้ากระญาติ
ของเถือกธรรมดาเขาเจ้าญาติเอา
ว่าเนี่ยงัวตัวบักใหญ่เนี่ยเนาะ
เนาะ
อุ้ยสูงเกือบจะตัวหัวข่อยพุ่นเนาะ
เศร้าสาม
แม่นครับ
เขาซื้อกันเมื่อเช้าเศร้าหกยังกูอันน้อยกว่านี้
แม่นอันนี้ตัวบักใหญ่โอ้ยคนเนาะ
เนาะ เนาะ
เอามาเอามาไก่
คนมาไก่เนาะ
ก็จะได้ค่ารถเมื่อ
เนาะเอาให้เพิ่นซะเนาะ
แม่น อ่า
ไปไปกินเหล้ากันมาเลย
ไปไปกินแล้ว
เพิ่นว่าเสือเฒ่าเสือเฒ่าพ่อกัน อืม
เสือเฒ่าเขาจะพ้อกัน
พ่อกันเราคุยกันเนาะ โอ้พ่อใหญ่สำรวย
ตะกองเมื่อเรา
พ่อใหญ่สำรวยเป็นหัวหน้าหมู่ <laughs> อันนี้เสือเฒ่าเพิ่นว่ามีแต่เสือเฒ่า เบิดไล่ละไปยังมีไล่อยู่
รุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกเบิกเนาะ
จะได้มาท่านเฒ่า
โอ้ยังไล่รุ่นยังรุ่นยังไล่อยู่พี่น้อง
เออ ตั้งแต่บ่รู้เสือผาว่านี่มัน
ว้าย
เขายก
สาธิตนี่
มันว่าให้หบเต็มหกแก้มนี่เด้อนี่เด้อ
อ๋อนี่นี่นักปราบเรามีเราหลายบ่
เอาคนมันดังเนี่ยจังได๋สนะ
เออ
มีปัญหาบ่
เป็นไงฮะ
ที่
ฮะ
ที่ที่ไปได้ที่
อยู่ไสล่ะ
คนมันเสียงดังเนาะเฮ็ดจังได๋
เขา เขาเขา เขาเขาที่ เฮ็ด เฮ็ดหมู
บ่เฮ็ดหมู
เออ
โอ้ยหมูเป็นท้าหมูต้องควายไหม
อ๋อ
หึ คั่วหมูมันบ่คัก
อ๋อบ่เคยเนาะ
หึ
ก็ไปอันนั้นเขา
บ่ คั่วอยู่ไสล่ะ
อยู่ อยู่บ้านคน
บ้านบางคน บ่
ซื้อตัวไหนไอ้ตัวนั้นตัว
มาง่วงยัง
ลอตเตอรี่พี่น้อง
โตมันก็บ่
เว้ยบ่ให้ลงอยู่เว้ยมีอีกตัวมัน
คันว่าบ่ถือ
เขา
บ่มี
นั่นรับรองบ่จ่ายเงินเพิ่นแม่นบ่ซื้อตัวใดได้ตัวนั้น
จะมาหามาให้อยู่ เคียงเนื้อ
สี่
เนาะอยู่นี่เนาะ
มันเสี่ยงอะบอกข่อย
หนึ่ง
แต่ว่ามันบ่ตนแต่บ่หมุนอยู่ซื่อๆได้เดี๋ยวนี้
หามาให้อีกแกร้อยนี่วะ โอ้ย
เว้ามันถือยังไง
พี่น้องช่วงนี้ง่วงจากเบิดแล้วพี่น้องเขาเจ้าตลาดไหว้ล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ